สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการตะลอน
ตลอด
Cop's รายการนะคะที่จะนำเรื่องราวค่ะของพี่ๆตำรวจนะคะ ในหลากหลายเรื่องราวนะคะ นอกเหนือจากการจับโจรผู้ร้ายบังคับใช้กฎหมายแล้ว
ค่ะ
ยังคงมีกิจกรรมและเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมด้วย รวมถึงมีช่วงที่จะมีการแนะนำอาชีพที่น่าสนใจเผื่อใครที่กำลังหาแนวทางลู่ทางนะคะว่าเอ๊ะจะทำอาชีพอะไรเสริม
ค่ะ
หรือว่าอยากจะประกอบอาชีพอะไรเพิ่มเติมเราก็นำมาฝากในรายการของเราค่ะ เป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Police ที วี แห่งนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้ไปกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมปกติแล้วพี่ๆข้าราชการตำรวจทหารแล้วก็นักเรียนเนี่ยก็มักจะไว้ผมทรงเดียวกันหมดนะคะหรือที่เรียกว่าหัวเกรียนขาวสามด้านแบบนี้นะคะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ หัวเกรียนอา ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามีความรู้ในการตัดผมบางครั้งเนี่ยมันไม่มีเวลาไปร้านตัดผมหรือว่าช่วง่โควิดก็ตามที่ตอนหน้านี้มีปัญหาก็คือว่าร้านปิดนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
จะต้องมีการฝึกตัดผมกันเองเลยนะคะ
อืม
ดังนั้นค่ะทางพี่ๆนะคะ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษค่ะ ได้ร่วมกับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะคะ ร่วมการฝึกอะไรคะน้องเมล
ฝึกตัดผมค่ะเพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆข้าราชการตำรวจด้วยกันนะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะไปใช้ตัดผมให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆได้อีกด้วยเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดการเดินทางในช่วงโควิด
อื ม ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นี่แหละค่ะส่วนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีรายละเอียดในเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยไปรับชมกันค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ครูใช้แบบไร้สาย เพราะว่าตามเราหรือจิตอาสาจิตอาสาหรือคนใช้ไร้สาย ก็ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะว่า เราไปในบางสถานที่เนี่ย มันเป็น ชุมชนอ่ะ คือเราจะไปเก็บไฟบ้านเขาก็ไม่ได้เนาะ ก็เสียเวลา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกัน ทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่
กิจกรรมจิตอาสาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปด้วยเลยนะคะ ก็ถือว่าโครงการฝึกอบรมทักษะการตัดผมชายนะคะ เป็นโครงการที่มีประโยชน์และเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดนะคะ ใช้วิชาการตัดผมชายนั้นนะคะ ไปต่อยอดในการให้บริการ ตัดผมให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ได้ค่ะ ขออนุญาตเป็นทีละกล้องนะคะ ทีละกล้องนะคะ ถ้าเดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ ถ้าพร้อม เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะคะ กล้องไหนก่อนคะ กล้องไหนยกมือค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วอยู่นิ่งๆไว้นะคะ นิ่งๆไว้นะคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ ช่างกล้องที่จะถ่ายยกมือก่อนนะคะ จะได้ทราบว่ากล้องไหนนะคะ ค่ะ พร้อมนะคะ นิ่งไว้ค่ะ
พร้อมเสียส ละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุด
ไปฝึกตัดผมกันแล้วค่ะน้องเมลไปที่อีกเรื่องเรื่องหนึ่งกันบ้างนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราจะแจ้งความณปัจจุบันนี้แน่นอนว่าเราจะต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจบางที
อืม ค่ะ
เราก็ไม่สะดวกไปอะไรเรื่องต่างๆนานานะคะ
อืม
ดังนั้นค่ะตอนนี้นะคะกองบังคับการปราบปรามค่ะมีไอเดียสุดเจ๋งเลยนะคะ ได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการรับแจ้งเหตุแจ้งความนะคะ
อืม
เปิดรับแจ้งความออนไลน์น้องเมล
โอ้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถแจ้งเข้าไปได้
ถูกต้องใช่ค่ะและทั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าจะเกิดประโยชน์มากๆสำหรับพี่น้องประชาชนที่บางทีเนี่ยพอดีเกิดเหตุโดนลักวิ่งชิงปล้นหรือว่าแม้กระทั่ง
ค่ะ อืม
โดนโกงต่างๆนะคะไม่รู้จะทำอย่างไรก็สามารถที่จะเข้ามาในระบบของกองบังคับการปราบปรามได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ระบบจะเป็นอย่างไรแจ้งยังไงแจ้งอะไรได้บ้างเพราะบางเรื่องมันก็อาจจะแจ้งที่ออนไลน์ไม่ได้เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมวดแพรวอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยไม่ดีเอามากๆเลยนะคะ ทางกองบังคับการปราบปรามของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็ยังคงอำนวยความสะดวกและก็ความยุติธรรมให้กับประชาชนเหมือนเดิมค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับการแจ้งความแบบ New Normal แบบใหม่ของเรานี่เอง ซึ่งทางกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามเนี่ยเขาได้ออกแบบระบบมาเพื่อที่จะสอดคล้องกับสถานการณ์ช่วงนี้โดยเฉพาะค่ะ ค่ะก่อนที่แพรจะพาไปดูโครงการใหม่กันเนี่ยนะคะแพรก็จะพามาให้รู้จักกับพันตำรวจเอกธงชัยอยู่เกตค่ะผู้ริเริ่มโครงการนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสำหรับโครงการนี้นะครับจุดบริการรับแจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดจากแนวคิดที่เราจะพัฒนาการสอบสวนให้มีประสิทธิภาพนะครับและมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาใช้พัฒนาการสอบสวนนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะครับและศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมนะครับประกอบกับปัจจุบันเนี่ยครับมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับก็เลยเกิดแนวความคิดที่จะพัฒนาการให้บริการประชาชนในรูปแบบ New Normal นะครับมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาประยุกต์ใช้ครับเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดครับ
ค่ะสำหรับโครงการนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้นะคะทางเราเนี่ยก็มี social distance ให้กับทางพนักงานสอบสวนแล้วก็ผู้ที่มาแจ้งความค่ะ สำหรับโครงการนี้นี่ที่เราทำที่แรกเลยใช่ไหมคะพี่
ครับแน่นอนครับโครงการนี้นะครับกองกำกับการหนึ่งถือว่าเป็นที่แรกนะครับในกองบังคับการปราบปรามที่ได้เริ่มนำจุดบริการรับแจ้งความร้องทุกข์ ผ่านระบบออนไลน์นะครับเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในรูปแบบนี้มาใช้ครับ
อืมเยี่ยมไปเลยค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราเชิญไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ปกติปกติ ค่ะ ปกติปกติขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป๊บ
สวัสดีครับน้องแพรว
ค่ะ
พี่พันตำรวจโทสาธิตสมานภาพรองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามครับ
ถ้าสมมติว่าหนูเป็นประชาชนที่เข้ามาแจ้งความเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงบ้างคะพี่
ง่ายมากเลยครับสำหรับน้องแพรวถ้าเกิดว่าน้องแพรวมาติดต่อราชการในครั้งแรกนะครับในการแจ้งความร้องทุกข์หรือปรึกษาปัญหาคดีความก็สามารถเดินเข้ามาใช้บริการที่ช่องบริการหมายเลขหนึ่งได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องแพรวมาติดต่อราชการตามนัดหมายในการให้ปากคำเพิ่มเติมหรือตามผลคดีกับทางพนักงานสอบสวนน้องแพรวก็สามารถไปใช้บริการที่ช่องบริการหมายเลขสองได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อก็คือแบ่งหน้าที่กันชัดเจนใช่ไหมคะว่าอันนี้ครั้งแรกแล้วก็อีกอันคือให้ปากคำเพิ่มเติมในรอบถัดไปนะคะ
ใช่ครับง่ายมากเลยครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะแนะนำขั้นตอนการใช้บริการสำหรับประชาชนที่มาติดต่อราชการในครั้งแรกก่อนดีไหมครับ
ดีค่ะ
ครับสำหรับช่องบริการหมายเลขหนึ่งผู้มาติดต่อราชการครั้งแรกจะนั่งที่เก้าอี้ที่จุดบริการหมายเลขหนึ่งเพื่อรอรับการเข้าใช้บริการจากนั้นก็จะหยิบชุดหูฟังที่จุดบริการหมายเลขสองเชื่อมต่อเข้ากับระบบเสียบสายหูฟังเข้าที่จุดบริการหมายเลขสามครับ พอเราออนไลน์นะครับเราก็จะสามารถพบและพูดคุยกับพนักงานสอบสวนเพื่อขอคำปรึกษาผ่านจอภาพแสดงผลในระบบออนไลน์ที่จุดบริการหมายเลขสี่ได้เลยครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าหนูมีเอกสารเป็นปึกเนี่ยอยากจะให้พนักงานสอบสวนเขาดูอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงดีคะ
ง่ายมากเลยครับถ้าน้องแพรวมีเอกสารที่จะต้องแสดงให้กับพนักงานสอบสวนดูนะครับก็นำเอกสารเนี่ยไปที่จุดบริการหมายเลขห้าเป็นการนำเอกสารแสดงผ่านเครื่องแสดงผลผ่านจอภาพ Visualizer นะครับพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะเห็นเอกสารนะครับแล้วก็แสดงเอกสารเนี่ยบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผ่านทางระบบออนไลน์ได้เช่นเดียวกันครับ
อืมเรียกได้ว่าสะดวกมากเลยนะคะเนี่ย
จากนั้นถ้ามีการสอบปากคำเบื้องต้นแล้วและต้องมีการลงลายมือชื่อหรือรับเอกสารจากพนักงานสอบสวนก็สามารถรอรับเอกสารจากเครื่องปรินเตอร์ได้เลยครับ
นี่ค่ะเอกสารคำให้การเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหนูจะส่งเอกสารเนี่ยไปให้พี่พนักงานสอบสวนจะต้องทำไงคะ
โอ้สำหรับการส่งเอกสารที่มีลงลายมือชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับหรือเอกสารอื่นที่ต้องมีการส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนใช้เป็นพยานหลักฐานในสำนวนผู้ใช้บริการสามารถนำเอกสารมาวางไว้ที่กล่องรับส่งเอกสารด้านหน้าห้องรับแจ้งความได้จากนั้นก็เรียบร้อยครับ
โอ้เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ยเรียกได้ว่าสะดวกฉับไวแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากๆเลยค่ะในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้
แน่นอนอยู่แล้วครับน้องแพรวสำหรับโครงการนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากองบังคับการปราบปรามได้มีการวางระบบและออกแบบเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับและสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าทั้งประชาชนเองหรือทั้งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยและได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้ครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าหนูจะมาตามความคืบหน้าคดีหรือว่ามีการสอบปากคำเพิ่มเติมหนูจะต้องทำไงคะ
อ๋อถ้างั้นเชิญน้องแพรวทางนี้เลยครับ เชิญทางนี้ครับ ครับน้องแพรวสำหรับช่องบริการนี้นะครับน้องแพรวต้องทำการนัดหมายกับพนักงานสอบสวนก่อนล่วงหน้านะครับต้องระบุวันเวลาชัดเจนนะครับในการมาสอบสวนปากคำเพิ่มเติมหรือว่ามาติดตามผลคดีความนะครับซึ่งช่องบริการนี้เนี่ยขั้นตอนการเข้าใช้บริการเนี่ยก็จะเช่นเดียวกับช่องบริการหมายเลขหนึ่งซึ่งน้องแพรวได้เคยทำมาแล้วตอนที่มาแจ้งความครั้งแรกครับ ทั้งนี้ถ้าประชาชนผู้มาติดต่อราชการมีข้อสงสัยในขั้นตอนการใช้บริการตรงไหนก็สามารถดูขั้นตอนการปฏิบัติจากแผ่นภาพด้านหลังได้เลยครับรับรองว่าเข้าใจง่ายมากครับผม
แพลเห็นว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติเป็นภาษาอังกฤษด้วยนี่คะ
แน่นอนครับผมกองบังคับการปราบปรามของเราต้องทันสมัยที่สุดอยู่แล้วครับ เราออกแบบระบบนี้มาเพื่อรองรับประชาชนผู้เข้ามาใช้บริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แป๊บมากๆนะคะที่มาแนะนำโครงการใหม่ๆแล้วก็โครงการดีๆให้กับพวกเราขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสำหรับประชาชนท่านไหนนะคะที่อยากจะมาแจ้งความแบบใหม่ที่กองปราบเรานะคะในช่วง New Normal เนี่ยแบบเนี้ยเรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆเลยค่ะถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะมาปรึกษาคดีความหรือว่ามาแจ้งความหรือต้องการที่จะมาปรึกษาคดีอื่นๆนะคะก็สามารถเข้ามาได้ที่กองบังคับการปราบปรามค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รู้อย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถใช้บริการนะคะของกองบังคับการกองปราบปรามได้ค่ะซึ่งก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดอยู่
ใช่เรียกได้ว่าเป็นการแจ้งความแบบ New Normal นั่นเองค่ะส่วนเรื่องถัดไปนะคะพี่พาว
ถูกต้องค่ะ อืม
หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้เป็นข่าวที่ Amazing มากนะคะเนื่องจากว่ามีโจรค่ะนำแก๊สนะคะไปตัดหลังตู้
อืม ค่ะ
เอ ที เอ็มค่ะแล้วก็ชิงเงินไป
ตู้ เอทีเอ็ม โห
อ่าเรื่องนี้นะคะก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตค่ะทีนี้นะคะทางพี่ๆตำรวจสภ.พัทยาค่ะจึงได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุหากว่าเกิดการ
อืม
หากว่ามีการโจรกรรมตู้เอ
อืม ค่ะ
ที เอ็ม แบบนี้เกิดขึ้นส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นนะคะไปติดตามรับชมกันดูค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทสุรเดชนามโยธารองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาคสองและตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเพื่อสร้างความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน วันนี้เราจะมาซ้อมแผนเกี่ยวกับการวิ่งราวทรัพย์นักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ครับ จากเหตุการณ์ที่มีผู้เสียหาย กดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม บริเวณ ซอยนาเกลือ สิบหกทับสอง คนร้ายติดตาม ดูพฤติกรรมของผู้เสียหายมาตลอดว่าจะมากดเงิน นะครับเมื่อผู้เสียหายกดเงินเรียบร้อยแล้วกำลังจะขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อ กลับที่หมายมีคนร้ายสองคนครับ ขับรถมาประกบบริเวณด้านข้างก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์นะครับและหลบหนีออกไป เมื่อ ผู้เสียหายโดนก่อเหตุก็ได้โทรเข้า หนึ่งเก้าหนึ่ง
พอดีว่าผมโดนกระชากกระเป๋าครับพอดีว่าผมกดเงินมาจากตู้ A T M เนี่ยครับในซอยพัทยา สิบหกทับสองนะครับ
เมื่อได้รับแจ้งเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจ สายตรวจสองศูนย์รวมถึงเจ้าหน้าที่สืบสวนนะครับก็ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ภายในเวลา สามถึงห้า นาทีก็แจ้งศูนย์วิทยุถึง รูปพรรณสันฐานของคนร้ายยานพาหนะที่ใช้นะครับ ผู้บังคับบัญชา ก็แจ้งเจ้าหน้าที่จราจรสายตรวจนะครับให้เข้าจุดเก้าสกัดจับ มีเจ้าหน้าที่จราจร นะครับพบเห็นคนร้ายนะครับตรงตามที่ ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุก็ได้วิทยุ บอกเส้นทางได้หลบหนีไปทางเส้นทางใด เจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับก็ได้ขับรถติดตามคนร้ายไปนะครับได้มีการแจ้งวิทยุสกัดจับนะครับโดยพยายามบีบเส้นทางคนร้ายให้ไปในบริเวณที่เป็นซอยแคบนะครับเหมาะแก่ยุทธวิธีในการเข้าจับกุมนะครับ จนสุดท้ายแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่สายตรวจ ได้สกัดจับคนร้ายได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ จากการซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้นะครับเราได้ เห็นถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติงานการเข้าจุดเก้าสกัดจับเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนครับและในบางส่วนเราก็ยังมองเห็นถึง จุดบกพร่องข้อที่ควรแก้ไขเพื่อนำมาปรับปรุงและแก้ไขต่อไป สุดท้ายนี้ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาคสองและตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี มีนโยบายให้ซักซ้อมแผนที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างๆนี้ก็เพื่อความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนครับ ถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับสามารถแจ้งได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือแอปพลิเคชัน Police I Love You ขอบคุณครับ
ก็เรียกได้ว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะคะเราจะต้องมีการฝึกซ้อมให้ข้าราชการตำรวจพร้อมเสมอนะคะสำหรับเหตุการณ์โดยเฉพาะเหตุการณ์บางเหตุการณ์มันไม่ได้เจอบ่อยๆจะมีสักกี่คนจะมาปล้นตู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ ที เอ็ม
อืม แล้วใช้วิธีการแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่พี่
ถูกต้อง
ๆ ตำรวจต้องเรียนรู้ใหม่ ๆ อยู่เสมอนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะมากันที่เรื่องต่อมากันบ้างค่ะเป็นเทคนิคดีๆนะคะจากโรงพยาบาลตำรวจค่ะน้องเมลค่ะที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลค่ะที่มีความครบถ้วนนะคะทั้งเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์นะคะเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการรักษาพี่น้องประชาชนรวมถึงมีประชาชนทั่วไปเนี่ยก็มาใช้บริการที่โรงพยาบาลตำรวจกันเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะและทั้งนี้นะคะเขาก็ได้มีการทำคลิปค่ะในเรื่องของการแนะนำวิธีการล้างจมูก
อืม อืม
อ่าน่าสนใจไหมน้องเมล
ใช่ น่าสนใจมากเลยค่ะอย่างตัวเราเนี่ยที่เป็นภูมิแพ้บางทีก็จมูกตัน
ค่ะ อืม
หรือว่าคัดจมูกอยู่บ่อยๆ
ถูกต้องอ่าแล้วก็ต้องมีการล้างจมูกบางทีไม่สะดวกมาที่โรงพยาบาลเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่ยากเลยจะทำยังไงบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
อืมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำวิธีการล้างจมูกนะคะ การล้างจมูกเป็นการใช้น้ำเกลือฉีดล้างเข้าไปบริเวณโพรงจมูก เพื่อลดน้ำมูกและหนองออกจากโพรงจมูก และยังเป็นการลดสารก่อภูมิแพ้หรือสารก่อความระคายเคือง ทำให้เนื้อเยื่อจมูกยุบบวมหายใจได้โล่งขึ้นค่ะ และทำให้ยาพ่นเนี่ยสามารถเข้าไปบริเวณเนื้อเยื่อด้านในได้ดีขึ้น แล้วก็ยังสามารถลดสะเก็ดแผลหรือว่าคราบน้ำมูกแข็งในผู้ป่วยหลังผ่าตัดหรือว่าหลังฉายแสงได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจมูกประกอบด้วย น้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline หลอดฉีดยา ไซริงขนาด สิบ ซีซี ยี่สิบ ซีซี หรือ ห้าสิบ ซีซี ขึ้นอยู่กับขนาดจมูกและปริมาณที่จะล้างค่ะ และอีกอันนึงคือจุกล้างจมูกค่ะ ขั้นตอนการล้างจมูก อุ่นน้ำเกลือก่อนล้างจมูกเสมอ เพื่อให้มีอุณหภูมิพอๆกับอุณหภูมิร่างกาย โดยอาจเทน้ำร้อนใส่กะละมัง และนำขวดน้ำเกลือไปแช่ไว้ หรืออุ่นจากในไมโครเวฟ จากนั้นเทน้ำเกลือใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ใช้หลอดฉีดยาดูดน้ำเกลือขึ้นมาให้เต็ม และทำการทดสอบอุณหภูมิบริเวณหลังมือไม่ให้ร้อนเกินไป ใส่จุกล้างจมูกบริเวณปลายหลอดฉีดยาให้เรียบร้อย โน้มตัวไปข้างหน้าบริเวณที่เตรียมไว้และก้มหน้าเล็กน้อย แนะนำให้เริ่มล้างจากด้านที่โล่งกว่า ใส่หลอดฉีดยาไปในจมูกข้างที่จะล้าง อ้าปากหายใจเข้าเต็มที่และกั้นหายใจไว้ ดันกระบอกสูบเบาๆให้น้ำเกลือไหลเข้าไปในจมูกช้าๆ หลังจากน้ำเกลือไหลออกจากจมูกหรือปากแล้วจึงหายใจได้ตามปกติ สำหรับการล้างจมูกโดยใช้ขวดบีบจะประกอบไปด้วย ขวดล้างจมูก เกลือผง น้ำดื่มหรือน้ำต้มสุกหรือน้ำกรองเพื่อใช้ในการผสม ไม่แนะนำให้ใช้น้ำประปานะคะ กรณีที่ใช้แบบขวดบีบ แนะนำให้ใส่เกลือผงลงในขวดก่อน จากนั้นผสมน้ำให้ถึงบริเวณขีดด้านข้างขวด สำหรับผู้ป่วยบางรายแพทย์อาจแนะนำให้ผสมยาเข้าไปในขั้นตอนนี้ร่วมด้วย ปิดฝาเขย่าให้เข้ากัน ใส่ขวดบีบเข้าในจมูกข้างที่ต้องการล้าง อ้าปากหายใจเข้าเต็มที่และกลั้นหายใจไว้ บีบด้านข้างขวดให้น้ำเกลือไหลเข้าไปช้าๆ หลังจากน้ำเกลือไหลออกหมดจึงหายใจได้ตามปกติ แนะนำล้างจมูกสลับข้างไปมาจนรู้สึกหายใจโล่ง หรือน้ำเกลือที่ออกมาจากปากหรือจมูกมีความใสเท่ากับน้ำเกลือที่ล้างเข้าไปค่ะ สามารถล้างจมูกได้บ่อยเท่าตามที่ต้องการ ปกติจะแนะนำล้างประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อวันค่ะ แนะนำให้ล้างจมูกก่อนรับประทานอาหารหรือหลังรับประทานอาหารอย่างน้อยประมาณ สอง ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อป้องกันการสำลักค่ะ หลังล้างจมูกสามารถสั่งน้ำมูกหรือน้ำเกลือที่ค้างอยู่ในจมูกเบาๆ ไม่แนะนำให้สั่งแรง เพราะว่าจะทำให้น้ำเกลือเนี่ยย้อนกลับไปบริเวณท่อปรับความดัน ที่ต่อไปยังหูชั้นกลาง แล้วก็จะทำให้ปวดหูได้ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆ แนะนำให้ล้างด้วยน้ำสบู่หรือว่าน้ำยาล้างจาน และผึ่งให้แห้งก่อนที่จะนำมาใช้ในครั้งถัดไปค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามแพทย์หรือพยาบาลเพิ่มเติมได้ค่ะ
และสำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะยังคงมีอาชีพมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามกันค่ะวันนี้จะมีอาชีพอะไรกันนั้นติดตามได้ในช่วงอาชีพพารวยค่ะ สำหรับอาชีพพารวยกันในวันนี้นะคะน้องเมลคะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพเสริมได้นะคะนั่นคือการทำขนมนั่นเอง
อืม ค่ะ อื
นะคะแล้วก็ทั้งนี้ค่ะพี่ๆสภ.ควนโดนนะคะโดยแม่บ้านตำรวจนะคะหลังบ้านที่น่าภาคภูมิใจของพี่ๆตำรวจนั่นเองค่ะก็ได้ออกมานะคะสร้างกลุ่มค่ะในการสอนทำขนม
ม ค่ะ อ
นะโดยทำชื่อโครงการน่ารักมากเลยนะคะขนมผูกรักนั่นเอง
ืม โอ้ โฮ แค่ได้ยินชื่อก็หวานแล้วค่ะพี่กาว
อืม ถูกต้องใช่ค่ะเขาก็มีการสอนนะคะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเป็นจากข้าราชการตำรวจรวมถึงแม่บ้านตำรวจในสังกัดของสภ.ควนโดนเองดังนั้นค่ะก็มีคนเข้ามาร่วมมากมายนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะซึ่งขนมนี้ค่ะไม่ใช่ขนมทั่วไปแต่ถือว่าเป็นขนมพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อนะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ของอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลเลย
อื
อืมแล้วก็ทั้งนี้นะคะเป็นที่นิยมมากเวลาที่ถ้าใครมาที่จังหวัดสตูลเนี่ยจะต้องซื้อกลับไปเป็นของฝาก
มค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่าเป็น
อ่า
signature ของจังหวัดสตูลเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะดังนั้นนะคะทางคุณน้ำทิพย์ตรัสสิริหัวหน้าแม่บ้านสถานีตำรวจภูธรควนโดนนะคะก็ก็ได้บอกนะคะว่าการเข้าอบรมโครงการในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้เหล่าแม่บ้านตำรวจได้มีความรู้จักขนมพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสตูลรู้วิธีทำรู้ขั้นตอนนะคะนำไปต่อยอดทำธุรกิจสร้างรายได้รวมถึงยังเป็นการสร้างความสามัคคีด้วยอื
อืม อื
มถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะอยากจะนำไปนะคะหรือว่าถ้าหากอยู่ในพื้นที่นะคะสภ.ควนโดนแล้วก็ลองติดต่อไปขอเรียนรู้นะคะเพราะว่าหากใครไปที่จังหวัดสตูลก็จะต้องซื้อกลับมาฝากเชื่อว่ามีคนอยากกิน
ม ค่ะ อืม ใช่ เรียกได้ว่าการทำขนมเนี่ยนะคะก็ทำได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ
ใช่
เพราะว่าพี่ๆข้าราชการตำรวจเนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ทุกวัยได้ตั้งแต่เด็กไปยังคนผู้สูงอายุเลยนะคะก็สามารถ
อืม ใช่
เอ่อเรียนรู้การฝึกทำได้ค่ะ
ฝึกทำ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะคะที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริมกันได้ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่ามีอาชีพอะไรเพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนเนี่ยต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมารับชมรายการตะลอน Cop's ได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะทุกๆวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมถึงรับชมย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube Channel นะคะ POLICE TV ยู ซี Media เข้าไปแล้วอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ